นั่งนั่งนอนนอนไม่ทำอะไร คอยอะไรกันอยู่
คอยฝน
นี่ก็ขี้เมา ไอ้นี่ก็บ้าหวย เฮ้อมันเป็นซะอย่างเงี้ยถึงไม่รวยสักที อ่ะ เอานี่ไป เรดด็อกคุม ยาคุมวัชพืช ใช้ได้เลยไม่ต้องคอยฝน ใช้ก่อนหญ้าจะมา ทีเนี้ย เราก็จะมีเวลาไปทำอย่างอื่น ให้เงินมันงอกเงย คุมก่อนรวยก่อนต้อง เรดด็อกคุม จากยาฆ่าหญ้าตราหมาแดง นั่งนั่งนอนนอนไม่ทำอะไร คอยอะไรกันอยู่
คอยฝน
นี่ก็ขี้เมา ไอ้นี่ก็บ้าหวย เฮ้อมันเป็นซะอย่างเงี้ยถึงไม่รวยสักที อ่ะ เอานี่ไป เรดด็อกคุม ยาคุมวัชพืช ใช้ได้เลยไม่ต้องคอยฝน ใช้ก่อนหญ้าจะมา ทีเนี้ย เราก็จะมีเวลาไปทำอย่างอื่น ให้เงินมันงอกเงย คุมก่อนรวยก่อนต้อง เรดด็อกคุม จากยาฆ่าหญ้าตราหมาแดง นั่งนั่งนอนนอนไม่ทำอะไร คอยอะไรกันอยู่
คอยฝน
นี่ก็ขี้เมา ไอ้นี่ก็บ้าหวย เฮ้อมันเป็นซะอย่างเงี้ยถึงไม่รวยสักที อ่ะ เอานี่ไป เรดด็อกคุม ยาคุมวัชพืช ใช้ได้เลยไม่ต้องคอยฝน ใช้ก่อนหญ้าจะมา ทีเนี้ย เราก็จะมีเวลาไปทำอย่างอื่น ให้เงินมันงอกเงย คุมก่อนรวยก่อนต้อง เรดด็อกคุม จากยาฆ่าหญ้าตราหมาแดง